หลังสามมีบ่ละพ่อเต้ย
หลังสามครับผม นี่หยังบ่
อุ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
้ย อุ้ย
อุ้ย
<laughs> ป๊าดพ่อเต้ย
อุ้ย อุ้ย
หลังนี่คือคัก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยกยกขึ้นเบิ้งฝ่าวยกขึ้น
พูด
ป๊า
อุ้ย
ด
ผม
อ๋อกระปูหิน อู้ปลากระแยงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เตยสิจับอยู่ทั้งทั้งให้
เออ ปากกันนี่ จับให้นี่จับให้นี่แก้กันบูเอ้ยอย่ายกแง่เลยสิปักข่อยคมเอาวางลง
พอ
ปาดครับผม
เอาคือบ่พ่อเตยหลังนี่ เล่นน้ำแต่ดึกๆหนาวหนาวเย็นเย็น
ที่เป็นแบบเดียว เออ นี่หยังบ่ครับผม นี่หยังบ่เอ้ย แลนบ่ เฮ้ยเฮ้ย
ป๊าดอุ้ยพ่อเตยปลาบูไงฟ้าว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 
ปาดอุ้ย อุ้ยปะบู
เร็ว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  <laughs> ปลาบูไงสิออกอุ้ย
เออ
เอา
สวัสดีครับผมเอฟซีนักล่าเห็ดเมเตยพอเตยป้าแต่กูคุณกุหม่องกุบอลเด้อครับผม พาลงน้ำเย็นๆนี่คือเก่าแล้วครับมื้อนี้ มาลุ้นเบิ่งพอเตยมาใส่ไว้แต่บ้านครับผม
มื้อนี้ก็พามาแต่เช้าเนาะ
แม่น
ตุ่ม ใส่ไว้เมื่อวานนี่แหละพี่น้องพ่อเตยก็บ่ได้เอาขึ้นเลยก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็วันที่สี่มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้อง
เย็นแห้งพี่น้อง
นักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป้าแต่กับพาพี่พาน้องหากินหาอยากใส่ตุ่มปลาอยู่ หน้าแม่เตยอีกคือเก่า
มีบ่ครับผม
สิโศกสิมานบ่มื้อนี้พามายามแต่เช้า
กระปูหินเหรียญเบิดแล้วพ่อจ๊ะครับ
<laughs> เมื่อวานนี่มันลังหนึ่งลองลองทดลองใส่เบิ่งนอกพอเตยว่าน
แม่น
มื้อนี้สิมีบ่
มีหยังบ่ครับผมก็มิดอิงติ่งครับผม กระปูเหรียญตุ่มพ่อเตยเบิดแล้วบ่กระปูนี่ครับผม อืม
เอ้า
อืมอืมเออ อืมอืม
คือดีดใหญ่แท้พ่อเตย
เออ แลนอยู่แลนอยู่ไม่เตย
ปลาหยังน้อบาดนี้
เอ้าเทิงกระปูบานปลาบู
ปลาบู โอ
เออ้
กระปูก็มีเอ้า ยังมีหมานอยู่
ปูครับผมกระปูก็มี ปลาก็มี
ปลาบูกับเขา
อ่ามันหมานครับผม
สิได้กินได้อยากบ่น้อมื้อนี้เนาะมันหมานบ่มาลุ้นเบิ่งบ่ได้ขึ้นภูขึ้นป่าขึ้นเขา
อืม อืม
พาหากินนำทงไฮ่ทงนาคือเก่าๆ ทดลองเบิ่งโอ้ยปลาบูตัวบักใหญ่เลย <laughs> ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อ๋อ
เอาหอยออกก่อน กระปูหิน
หนุนเบื้องหลังแม่เต้ยบานครับผม โอ้ นี่หยังบ่เนาะครับ กระปูครับเอิดครับผม
บ่เคยได้ใส่จักเทื่อลองลองเบิ่ง
นี่
ไปใส่อยู่แต่ป่าน้องเมก เออลูกน้องแม่เตยนี่ก็ขนาดเลย
เออมีพ่อตูบ่ครับผมหลังนี่ ถือหยังบ่ครับผม
หกแห้งสิย่างน้ำกลน มีบ่ละพ่อเตยเอ้า
โอ้ย หลายตัวเติบ
อู้หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่
ผมเก่ครับผมผมเก่ก็ไม่ได้ครับผม
ปลากระแยงบ่
เนียน
โอ้ยหกแห้งพี่น้อง สิย่างน้ำกลนพ่อเตยก็ได้ ไม้ไผ่ก็กอบาด <laughs> โอ้กระปูกระหลายโตอยู่ดอกอะ
แม่นอ่ามันหมานครับ
มื้อนี้ก็สิบ่ได้ขึ้นป่าก็สิได้ ไปหาใบตองเนาะใช้งานเพิ่นพ่อเตย
แม่น
งานพี่งานน้องงานบุญงานกองบวช
แม่น อืมก่ออีกคือเก่าครับผม
ปลากระแยง <laughs> ไปพาพี่พาน้องหากินหาอยากอยู่แถวหน้าอีกคือเก่าละมื้อนี้
แม่นนะครับ กินน้ำบานก่อนครับช่วงนี้
ปลากระแยง ระวังเงียง
ยังเพิ่นได้ปักได้เทิงเทิงทั้งล่างครับผม ไปขึ้นไปเทิงคุณแม่เต้ย
หลังที่สอง มันมานพี่น้อง หลังสามมีบ่ละพ่อเต้ย
หลังสามครับผม นี่หยังบ่
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
<laughs> ป๊าดพ่อเต้ย
อุ้ย อุ้ย
หลังนี่คือคัก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยกยกขึ้นเบิ้งฝ่าวยกขึ้น
พูด
ป๊า
อุ้ย
ด
ผม
อ๋อกระปูหิน อู้ปลากระแยงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เตยสิจับอยู่ทั้งทั้งให้
เออ ปากกันนี่ จับให้นี่จับให้นี่แก่กันบูเอ้ยอย่ายกแง่เลยสิปักข่อยคมเอาวางลง
พอ
ปาดครับผม
ทั้งปลากระแยงทั้งกระปูหิน
โอ้ยขาดกับนั่นพุ่น
ออกบ่
กระปูกัด
กระปูหินกัดเพิ่น
เอ้ยแม่น
อะ
อุ้ยสุดยอดเลยครับหลัง
<laughs> เอาว่าแต่สิบ่มีหมาน เบิ่งปลากระแยงพุ่นให้พี่น้องเบิ่งโอ้ย
ครับผม เฮ้ย
เดี๋ยวเพิ่นสิเอาเงียงอันนี้กออีกเด้พ่อเตยระวังพาปล่อยเพิ่นลงพุ่นน่ะปาด
โอ้ คักคักคัก
เอา
โอ้ขาดครับผมคำว่ามันออกก็จักขาดหลายกับปูกัด
กระปูหินคัน คันบ่ขาดคันเพิ่นบ่ออกนี่ก็สิได้หลายเติบเด้นี่
แม่น
เพิ่นขาดหลายหม่องกระปูกัดอู้ปลากระแยงพี่น้อง
สุดยอดครับผม
โอ้ยว่าแต่สิบ่มีหมาน
มาแล้วครับผมผ่าน
<laughs> เงียงเพิ่นกออุ้ย
แต่คือบ่ดิ่งลงครับผม
เอามืออันนี้เขาทั้งในนั่นพ่อเตย เอามือซุบเขาทั้งในแล้วก็อันนี้ขึ้นแล้วจังค่อยเอาลงไหม เออ
โอ้สุดยอดเลยครับ
มึงมึงมาปลากระแยง
โอ้ ปลากระแยงครับปลากระแยง
<laughs>
หมานครับผมแต่แนวนี่
เอาออกยากเด้อบาดนี้ถึงกระปูถึงปลากระแยง
นี่ ปลาครับผม
โอ้ย แม่เตยบ่กล้าบายเด้อ ย่านแห้ง เอาส่งใด หักเงียงเพิ่น
อันนี้ก็ครับผม
สิน โครงไก่ เอาโครงไก่ใส่กับเขาปลากระแยง หอย ปล่อยเพิ่นหอยหน่อย ให้พ่อเตยหักเงียงปลาก่อน
อืมครับนี่ ถือแค่สิกระมวลอยู่ครับผม หมู่บ้านไปปีงโอ้เสียบนี่
เสียบแล้วเนาะ ปลากระแยงหน่อย ต้มส้มก็เสียบเด้อ อ่ะหมานถึง
มื้อนี้มีโอกาสได้ต้มชมแล้วครับผม ปลากระแยงครับ สามหลังครับผม
โอ้เขาทาแล้วเขาทาแล้ว ออกบ่บาดนี่ออกบ่ ปุ่นนะ ออกบ่ <laughs> อืม ปลากระแยงตัวงามๆเลย
โอ้ยนี่โอ้ยมันขาดหลายแฮง
หาตัวกระปูกัด
กระปูหลาย
นี่ใส่ขามขึ้นไว้เนาะตัวนี้
แม่น
ใส่ขามขึ้นไว้
แม่เตยสิได้ซ้อมแซมอย่างหนักล่ะครับ กระปูเล่นครับผม อ่า จังสิไคแน่เว้ย
นี่ตัวงามๆ
มีแต่ตัวงามเลยครับผมเบิ่ง
อ่ามันมัน เอาคือบ่พอเตยล้างนี่ เล่นน้ำแต่ดึกๆหนาวๆเย็นๆ
เป็นจั่งใดเนี่ย เออ มีหยังบ่ครับผม ยังบ่ แลนบ่ เฮ้ยเฮ้ย
ป๊าดอุ้ย
ปลา
พ่อเต้ยปลาบูใหญ่ฟ้าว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 
อุ้ย อุ้ยปลาบู
เร็ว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  <laughs> ปลาบูใหญ่สิออกอุ้ย
เออ
เอ้า
ทั้งปลาบูทั้งปลากระแยงบาน
โอ้
พูด อุ้ยโอดโตนเลยตาดอกนี่
โอ้ ยปลาบูใหญ่ ให้ให้พี่น้องซองกล่องเบิ่งเนี่ย
เฮ้ย
โอ
เดี๋ยวเขาแก้กัน
้ปลาบูใหญ่พี่น้องน่ะปลาบูใหญ่
มันหมานครับผม
ปลาบูตัวบักใหญ่เลย
ว่าลงมาเงียงหลาย
<laughs> ปลากระแยง
ก็แต่ย่านแห้งครับผมปลากระแยงครับผม
<laughs> ย่าน ย่านย่านย่านเงียงเพิ่น
ปาด เออ
เอ้ยปลาบูตัวบักใหญ่เลย
สุดยอดครับบาน
อ้าว ปลาบูกะเข่าบาน
เออ
เกาะอีกแล้วปลากระแยงข่อย
เออ น่าแม่
อุ้ย
สุดยอดครับผม
ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง มึงปลาบู พี่โซ่ปลาบูให้เบิ่งบาด <laughs> โซ่ใดพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเพิ่นบ่ดิ้น <laughs> โอ้ตัวใหญ่ๆเลย สุดยอดเลยคุณนะ ปลาบูใหญ่กับเขาบาดนี่เอ้า หากินอยู่หน้ากะหมานคือเก่าพี่น้อง น้ำหวยน้ำหอง
อืม
เฮ้ย มานมานละพี่น้อง เอา พอเตยทำการ เอาออกจาก โม่งบาดนี่ แต่เอาออกยากซะเหลือเกิน
เงียงครับเงียง
มันต้องคันบ่ได้อีกหาแนวมาตัดกะโม่งกะขาด มันต้องคอยใจเย็นๆพี่น้อง
อืม
อืม อืมสองสาม ตกลงสามแล้วพี่น้อง
หางเงียงเบิดบ่เบิด
ยังอีก ยังอีกสาม
เงียงเพิ่นก็ค่าขนาดน้ำหมองก็ได้
โอ้หม่องใดมีปลากระแยงหลายๆนี่พ่อทดลองเด้อพี่น้อง เอาหม่งใส่เอาปลา ขะแยงนี่ ถือกถือกเขาคือเก่าเนาะพ่อเตยเนาะ
แม่น
เอาโครงไก่ใส่แหละพี่น้อง ได้กินได้กินหม่องใดมีปลาขะแยง ทดสอบกำลังทดสอบ ผ่านแล้วพี่น้องผ่านแล้ว
อืมครับเป็น โลหน่อย
ระวังเด้
ลงหักเงียงเพิ่นว่าหั่น
ระวังนะ ว่ามันปลาดุกคือกันเด้อนี่ คุณน่ะ ตัวหน่อยตัวใหญ่
ต้มส้มแล้วครับมื้อนี้ ใส่หมดแดง
เอ้ยหาหมดแดงไปใส่บาน กระปูนี่สิเอาไปให้เงินงานเพิ่นดอง
สุดยอดครับ
ช่วงนี้ก็ยากแน่ลงคลิปก็บ่สม่ำเสมอพี่น้องแต่ปีใหม่มา
อืม
ก็ขอโทษขออภัยหลายๆยากพี่น้อง ต่อเติมบ้านให้ลูกแน่ บ้านนี้ก็สิยากงานกองบวชเพิ่นแน่เนาะพ่อเตย มีแต่งานแต่การ
โอเคครับผม
อ้ามันหมาน <laughs> มันหมานมันหมานพี่น้องโอ้สุดยอด
น้องเพิ่นก็ห้องถามครับผม
อ้าวมันหมานมันหมานพี่น้อง <laughs> เขา
หานบ่ครับผม มีปลาบ่ ยิงบ่ครับ
เอาเบิ้งหลังนี่
ยิงบ่
มีหลุ่นบ่
บ่มีหยัง
บ่มีหยังเลยหลังนี่
โอ้
อะ
สิมีจะไหลไว้บางทีกระปูกัดขาด เอ
<laughs>
อกระปูกัดก้นเบิด
ขาดจงโปงเลยบ่พ่อเตย
เออกระปูกัดขาด
โอ้ยเสียดายเด้เนาะ
อืม
ขาดหมดเลย
บางทีละพุ่น
<laughs> อ่ะ มือไหมมือไหม
เดี๋ยวปลาบูตัวนึง
อืมเหลือปลาบูตัวหนึ่งแม่นบ่
ปลาบูก็กระปูโอ้ก้นขาดเบิด
<laughs> กระปูเห็ดคัก นี่อ่ะย่างย่างเหลือตัวหนึ่งกับกระปู
อืม พุ่นแม่นว่าขาดเบิด
กระปูเห็ดคัก <laughs> ขาดหมดเลยนี่จุงปงจุงเปงเลย
โอ้
คันใส่ขามขึ้นก็แนวนี่ล่ะ
โอ้เสียดายเด้
กระปูพี่น้อง กระปูเล่นเพิ่นเบิ่งแต่ละกระปูหิน กัดนี่สุดยอด กัดเจ็บก็เจ็บ พูดลูกน้องแม่เตย ได้กินหนูตัวหนึ่งแล้วเด้อพี่น้องเก่งๆได้หน่อยๆนะ <laughs> อ้าวเบิ่งหลังนี่เบิ่งบาน
อิหยังบ่เนาะพี่น้อง
ย่างดีๆเด้อเหมือนเด้อ ถือกยังบ่น้อคือเม็ดคือเงียบแท้
อือฮึ
มีหยังล่ะพ่อเตย
กับปูกับอ้วยกุ้ง
เอา
กุ้งยุบหนึ่งไม่เตย
เอาหลังนี่ถือกุ้งบาดนี่
อืมโอ้หลายเต๋อเว้ย
โอ้หลายเติบอยู่เลยพ่อเตยนะ
โอ้ โอ้เขาท่าเลยเว้ย
<laughs> อ่าหลังนี่พัดมีกุ้งบาดนี่
หลังนี่ถือกุ้งหลังนี่ถือกุ้ง
ตัวนี้พัดกุ้งเขา
แม่น เอาก็ยุบหนึ่งครับผม
กุ้งยุบหนึ่ง
แม่น อ่า
มันมัน คือบ่คือบ่หลังนี่ คือเม็ดเมสีส้มที่น้อ
ยังเต้น กุ้งเว้ยอู้กุ้ง
โดดเด็ด เอ้ากุ้งบานนี่ตัวนี้
กุ้ง กุ้ง ปลา
<laughs>
กุ้งไม่เต้กุ้ง
เอ้า สองหลัง
สุดยอดครับผม
สองหลังสิได้ ปนละได้นี่
กุ้ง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 บานเนี่ย
<laughs> เอ้า
อืมกุ้ง
บวกนี่ผัดมีกุ้งบาน
แม่น
บวกมังหันผัดปลาเข่า
กุ้ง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 
ปลากระแยง อืม สิได้ปนละเด้อพุ่นนะ
อืมกุ้ง อืม เอาโครงไก่ขึ้นถือตัวกุ้งมันหินนี่
ใส่โครงไก่
แม่น
เอาหัวอาหารใส่มานำมื้อแลง
แม่น
เพิ่นหอม มันมานพี่น้องสองหลังถือกุ้ง ถือบ่หลังนี่ น้ำห้วยนี่มีปลาแน่มีปลาแล่นนี่เด้ น้ำเปื้อนน้ำติง
อิหยังบ่
หลังนี่เบิ่งเบิ่ง
อิหยังบ่ อืม อืม เบิ่งเบิ่งไม่เตยเบิ่ง
เอา
เบิ่งกุ้งบ่นี้หรือปลา
<laughs> น้ำเดือดเด้อพ่อเตยนั่น
ว้าน้ำเดือดเดือดกุ้งหรือเดือดปลา หืม ไม่เตย
อ่ะลองลองยกขึ้นเบิ่งปลา
โอ้ยปลาขาวบาดนี่
ตัวนี้ปลาขาว
เทิงปลาขาวเทิงกุ้งบาดนี่
เอา
เบิ่งกุ้งโอ้ยเทิงปลาขาวบาด
<laughs> มันสิออก <laughs> มันสิออกแล้วนั่นออกแล้วตัวหนึ่งนะ
แม่นบ่ เออออก
<laughs> เอาเอาไปใส่ ไปใส่ตุ่มเอาโอ้นั่นออกอีกแล้วพ่อเตยจับดิดิ
โอ้ยปลาขาว โอ้กระปูกระปูกระปูกัด
โอ้ ยกระปูกัดเร็วๆดิ เอ้าหลังนี่ มานปลาขาวบานนี่
จนกุ้งแล้วเว้ย
ปลาขาวก็กุ้ง
อืม
น้ำเดือดเลยหลังนี่ก็ได้
บางที่ครับพี่น้อง
ปาด
สุดยอดครับ ได้แต่กับปูกัดเด็ด อื
อื
อ
มหลังนี่ก็ได้ สุด
สุดยอดเลยครับผม อืม
มือแรงแก่มือไหม
แม่น
ให้พ่อเตย ใส่เหยื่อดีๆ
กุ้ง
กุ้งกุ้งอัน ฝอย
แม่น
อืมมานแล้วพี่น้องมานแล้ว
สุดยอดครับ
แก่มือใหม่มือแรงมันมาน บ่ลงน้ำเด้อลงยาก
นี่พอครับผม
สิมีบ่หลังนี่ คือมิดแท้
เดือดเลย
บ่เดือดเลยหลังนี่มิด
นี่ครับผม
จันลัน บ่ถือกบ่มานพี่น้องหลังนี่ ค่ะพี่น้องก็สรุปคลิปในวันที่สี่ มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะพี่น้อง นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องหากินหาอยากอยู่น้ำทงไฮ่ทงหน้าแม่เต้ยคือเก่าล่ะพี่น้องในมื้อนี้ พาใส่หม่งพี่น้องใส่หม่งปลา มื้อนี้หมานสุดยอดเลยพี่น้อง
ปลากระแยงปลาบูครับผม
ปลากระแยงปลาบูเนาะในมื้อนี้โอ้กุ้งแน่ก็ถือสองสามลังกุ้ง
กุ้งแน่ครับผม
กะปูแน่ละพี่น้อง มื้อแลงก็สิให้พ่อเต้ย แก่มืออีกเนาะเอามาใส่หลายๆหลังเลย กำลังทดสอบเนาะพ่อเต้ยเนาะ
แม่น
ทดสอบทดลองว่าเพิ่นสิเข้าบ่เคยไปแต่ใส่อยู่แต่ปลาน้องเมกพี่น้อง ในบ้านนี่ก็บ่ทันได้ใส่ปลากำลังกำลังลองใส่ปลาเบิ่งเนาะก็เข้าคือกันพี่น้องปลาขะแยงเนาะพ่อเต้ย
แม่น
ปลากระแยงปลาบูเพิ่นก็เข้าคือกันพี่น้อง มื้อนี้ก็มานคือเก่าก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ด แม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็มานคือเก่ามื้ออื่นก็พบพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ
ยืนพอไหมครับผมสวัสดีครับ